กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านค่ะ กับช่วงของแต่งร้านนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะมีพี่ตุ้มนะคะ คอยต้อนรับคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม
สวัสดีครับแพตตี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีร้านเก๋ๆค่ะ ที่ยังไม่เก๋แบบสุดๆอืม
โอ้โหนะครับร้านนี้จริงๆแล้วพี่ตุ้มดีใจมากเลยนะ
ค่ะ
ดีใจที่เห็นเนี่ยเพราะว่าร้านลักษณะอย่างเงี้ยต้องการการออกแบบจริงๆ คือโดยแนวคิดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแนวคิดเขาดีมาก ขาดดีไซน์อีกเล็กน้อย
ค่ะ
เพื่อจะทำให้แนวคิดที่ดีมากๆเนี่ยสมบูรณ์แบบ เห็นจากหน้าร้านเดิมเนี่ยจะมีการทำเป็น mock up เป็นตัวการ์ตูน เป็นคุณครูเนี่ยสอนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ด้านบนเนี่ยเป็นโลโก้ที่บอกว่าเป็นบ้านครูกาแฟนะครับ
ครูกา
ซึ่งก็จะบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่านอกจากจะมีการติวหนังสือการสอนหนังสือกับเด็กๆแล้วเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Coffee Corner หรือว่ามีร้านกาแฟเนี่ยอยู่ด้วยนะครับมีเค้กอร่อยๆให้เด็กๆทานได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อื ม
ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นองค์ประกอบเสริมที่ทำให้มันมีความครบสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ
ค่ะสมบูรณ์แบบมากขึ้น
และคุณครูเอ๋เนี่ยก็มีโลโก้ของตัวเองเนี่ยติดอยู่ตาม
อ่า ข้างหน้าร้าน
product ต่างๆของแกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ด้านร้าน
ค่ะ
ตัวตัวกาแฟแก้วกาแฟที่ในร้านเนี่ยครูเอ๋แกก็พยายามจะใส่ตัว corporate ที่คิดออกมาเนี่ยลงไป
ค่ะ
ซึ่งพี่ตุ้มเห็นเนี่ยว่า
ค่ะ
good idea เลยทีเดียวเนี่ย
มาถูกทางละอ่า
มาถูกทางแล้วนะครับ
มาถูกทางละ
แต่สิ่งที่เราอยากจะเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แลกเปลี่ยนกันนะครับ คุณคุณครูครับขอโทษนะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกใจนะครับ คืออย่างนี้ครับคุณเอ๋ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราจะต้องการจะทำอย่างเงี้ยให้มันดูถูกต้องจริงๆเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการให้บริการของธุรกิจเราก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเราเป็นคุณครูสอนติวเด็กเนี่ยเด็กต้องรู้สึกว่าเราเก่งทางด้าน
ค่ะ สอนหนังสือด้วย
วิชาการ สอนหนังสือนะครับ
ค่ะ
กาแฟเนี่ยมันเป็นตัวตาม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากาแฟเป็นตัวนำเพราะว่าคุณครูกาแฟอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะแบบว่า
ค่ะ บอกเล่าได้หมดทั้งสองอาชีพอ่า
บอกเล่าได้หมดทั้งสองอาชีพแล้วมันจะทำให้ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมัน drop ลงไปเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องมีเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
linkage ถึงการเชื่อม
ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าใช้เป็นชื่อ
ค่ะ
Missus Coffee by Teacher นะครับมันเหมือนร้าน
อ่า
Missus Phil ที่เขาขายคุกกี้อะนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงที่ทำกาแฟชงกาแฟนะครับ
ชงกาแฟ อ่า
แต่ by Teacher เนี่ยมันชัดเจนว่าโดย
ว่า คุณครู
คุณครูเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจำร้านกาแฟก็อาจจะคิดว่า
อ่า
Missus Coffee เฉยๆก็ได้
อ่าฮะค่ะ
ไม่ต้อง by Teacher ก็ได้ แต่รับรองเลยครับเด็กๆที่มาเรียนนะครับ
ค่ะ
มาติวและเข้ามหาลัยได้กับคุณครูเอ๋เนี่ยจำได้แน่นอนว่ากาแฟครูเอ๋เนี่ยอร่อยไม่รู้ลืม
ใช่ใช่แล้ว แล้วก็
เค้กครูเอ๋เนี่ยอร่อยสุดยอดอย่างเงี้ยนะครับ
อร่อยมากๆด้วย
ก็ by teacher ไปก็จะดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวตนของร้านนะครับ character และบุคลิกของร้านเนี่ยชัดเจนนะครับ
ชัดเจน ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียว
อือฮึ
ไม่ใช่โลโก้อย่างเดียว ต้องมีการตกแต่งร้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดูการแต่งร้านกันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากข้อกำหนด
ค่ะ
คุณครูเอ๋บอกเรามานะครับว่าโต๊ะเก้าอี้
รักมากห้ามเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยน นะครับสามชุดนี้ห้ามเปลี่ยน
<laughs> ค่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหานะครับพื้นเราปรับใหม่เราเชื่อนะครับว่าเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับชอบอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
ชอบอะไรที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเฉพาะตัว
อ่าฮะ
เด็กๆพวกนี้เนี่ยไม่ชอบอะไรที่ซ้ำแบบคนอื่น
ค่ะ
ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำแบบใครเราเนี่ยเหมือนกับคนเดี๋ยวนี้พี่ตุ้มว่าเหงาเพราะแพตตี้ลองคิดดูดิแพตตี้นั่งคุยกับพี่ตุ้มเวลาไปร้านอาหารเนี่ย
อืม
แพตตี้ก็ก้มหน้าก้มตา
อ๋อใช่ทุกคนต่างมีแบบมากับเพื่อนอะแต่ว่ามีเพื่อนเป็นมือถือหัดสื่อสารกับคนรอบข้างบ้าง
อืม แล้ว แล้วแล้วมาด้วยกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ต้องบอกว่าลึกๆเนี่ยเป็นคนเหงา
<laughs> ค่ะอือฮึ ค่ะ
แต่เป็นความเหงาอีกมุมหนึ่งในมุมมองของพี่ตุ้มนะคือว่ามันไม่ได้เหงาจริงเพราะว่าเขาเนี่ย connect กับคนอีกตั้งหลายร้อยคนหรือว่าหลายล้านคนที่เป็นแฟนเพจเขาหรือว่าตาม Instagram เขาหรือต้องการที่จะต้องเขาเรียกว่าสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
identity สร้างตัวตนของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กให้ชัดขึ้นเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุยกันน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยู่กับคุณนะ
ค่ะ อือฮึ
ดูอยากจะคุยก็คุยสิแต่ขอก้มหน้าทำหน้าที่ของเราก่อนอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นบุคลิกของคนปัจจุบัน
ค่ะ ขอใช้นิดนึงอ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะเนี่ย identity หรือความแปลกหรือความที่ต้องชัดเนี่ยคุณครูเอ๋ก็ต้องทำร้านกาแฟคุณเอ๋เนี่ยให้เกิดความชัดอย่างนั้นด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นเริ่มต้นเลยนะครับเราอยากจะใช้พื้นเหล็กนะครับที่เป็นลักษณะของเขาเรียก chinker plate ที่เป็นรอยเท้าไก่ซึ่งเราจะเห็นพื้นลักษณะนี้เป็นพื้นกันลื่นเวลาเราขึ้นรถเมล์หรืออะไรเงี้ยนะครับพื้นปูพื้นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาทำเป็นสีดำนะครับมันก็จะเป็นฐานรากที่หนักแน่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ของการเรียนการศึกษาให้เด็กได้รู้เลยว่าโอ้โหเด็กมาติวที่นี่เนี่ย
มาที่เนี่ยเก่งแน่
สุดยอดแข็งแรง
เรียนจบไปพื้นฐานแน่น
พื้นฐานดีแน่นอน แน่นนะครับแต่ความเท่ของเหล็กเนี่ยมันจะทำให้เด็กรู้เลยว่าคุณครูเอ๋เนี่ยต้องไม่สอนติวด้วยวิธีโบราณ
ค่ะ
ต้องไม่เป็นลักษณะของคุณครูที่ประมาณว่าครูไหวใจร้าย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหรือสอนอะไรที่มันเฉยๆเพราะนอกจากพื้นที่เป็นเหล็กแล้วผนังของคุณครูเอ๋เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสูตรทางเคมีฟิสิกส์เนี่ย
ค่ะ อ่า
ขึ้นมาเป็น wall covering เต็มผนังเลย
เจ๋งอ่ะคูลมาก
เราใช้ blackboard เนี่ยใช้เป็น wall covering เนี่ยปิด cover ไปหมดเลย
ค่ะ
ผนังหลังสุดเนี่ยนะครับเราใช้ wall covering ที่เป็นสันหนังสือแล้วก็เอาหนังสือเนี่ยคลุมไปจนถึงฝ้าเพดาน
อืม อ๋อ
คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามคุณจะเป็นคนฉลาดอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ศึกษาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ
คุณก็ไม่อัปเดตคุณก็ไม่ได้เก่งจริงนะครับเหมือนน้ำที่เขาเรียกว่าล้นถ้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณไม่สามารถเติมความรู้วิชาความรู้ใหม่ๆลงไปแล้วมันจะดีตรงไหน
อือฮึ ค่ะเราต้องรู้จัก
นะครับ
open นะคะรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
งั้นร้านครูเอ๋นะครับก็จะสวยที่สุดเป็นร้านกาแฟที่โคตรน่านั่งขอใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับตามภาษาเด็กๆนะโคตรน่านั่งเท่จริงๆโคตรชิลเลยอ่ะนะครับลงไปที่ผนังและเพดานเปลี่ยนแค่นี้เองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ โคตรชิลเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
สวยแล้วนะครับถ้าคุณเอ๋บอกว่าอ้าวร้อยเรื่องร้านเนี่ยเขียนรูปลงมาได้แล้วคุณเอ๋จะไปหาวอลเปเปอร์ที่เนี่ยได้อย่างไรนะครับลองดูนะครับตามร้านขายวอลเปเปอร์ถ้าไม่มีจริงๆนะครับง่ายนิดเดียวครับคุณเอ๋
ค่ะ
ถามมาทางรายการนะครับรายการเลยจะให้กราฟิกไปอันหนึ่งคุณเอ๋เอากราฟิกตัวนี้เข้าไปร้านที่เขาทำเขาเรียกว่า photo print หรือว่าร้านที่เขาทำ
รับทำ
inkjet
ค่ะ
แล้วให้เขาทำเป็น inkjet พิมพ์ออกมาแล้วเราก็มากรุผนังคราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้สวยๆแบบนี้เลย
ถูกต้องนะครับยังไม่จบ
ค่ะ
เราบอกว่าโต๊ะเก้าอี้ของเดิมใช่ไหมแต่ไฟเนี่ยเป็นเรื่องอ่านะครับไฟที่ห้อยลงมาเนี่ยเราเอาหนังสือเก่าๆนะครับหนังสือที่เป็นสันแข็งเนี่ยนะครับเป็นปกหนังสือนะครับเจาะร้อยแล้วก็เอาขั้วไฟเนี่ยประกบไว้ด้านด้านด้านบนด้านล่างนะครับโดยขั้วไฟด้านใต้เนี่ยนะครับเราก็ใส่หลอดไฟเข้าไป
ใช่ ขอเปลี่ยนหน่อยนะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ห้อยลงมาก็จะเหมือนนกนะครับเหมือนแบบหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่า บินได้
บินมานะครับบินมาตามโต๊ะต่างๆก็มีแค่สามโต๊ะนะครับแล้วก็มีอยู่ตรงบริเวณด้านหลังเคาน์เตอร์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีฉากกั้นอยู่แล้วเนี่ยขอเจาะฉากนิดนึง
อืม
ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับเป็นรูปตัว L นะครับด้านหลังก็เป็นเคาน์เตอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเบเกอรี่นะครับตรงนี้เนี่ยร้านคุณเอ๋ก็จะเป็นร้าน
ค่ะ Missus Coffee by Teacher อย่างสมบูรณ์แบบอ่า
โอ้โหนะครับ นี่แหละครับคือคอนเซปต์ที่ทางร้อยเรื่องร้านลองเรียบเรียงร้อยเรียงให้คุณเอ๋ใหม่นะครับถ้าคุณเอ๋ชอบนะครับนำไปใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วแล้วถ้าเกิดวันหลังเราแวะไปขอแวะไปดื่มด้วยนะคะ
นะครับ นะครับถ้าเกิดมีน้องๆนะครับอาจจะส่งไปติวด้วยครับนะครับ
ค่ะ ว้าวต้องขอขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับไอเดียสุดบรรเจิดแบบนี้นะคะที่ทำให้กับคุณครูนะคะที่แบบว่ารับรองว่าต่อไปนี้เนี่ยจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นทั้งในเรื่องของการสอนหนังสือแล้วก็เรื่องของลูกค้าที่เข้ามากินกาแฟด้วย
ครับ ครับ แน่นอน พูดเรียงลำดับถูกมากเลยรับรองลูกค้าในเรื่องการสอนจะมากขึ้นและลูกค้าที่กินกาแฟก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะว่าใครกำลังเจอปัญหาที่แบบว่าโอ้ยมีไอเดียแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงทำจริงยังไงมันจะสิ้นเปลืองไปไหมอย่างนี้ปรึกษาเราได้เลยนะคะที่รายการร้อยเรื่องร้านค่ะส่ง
อืม ครับ
เอส เอ็มเอสค่ะมาที่
ใช่ครับ
สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นะคะพิมพ์ว่ารายการร้อยเรื่องร้านค่ะตามด้วยชื่อร้านของคุณแล้วก็ชื่อของคุณค่ะช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดกับช่วงของไอเดียร้านเด็ดค่ะซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนค่ะรวบรวมร้านเด็ดๆมาฝากคุณเช่นเคยแต่ว่าวันนี้จะเป็นร้านอะไรต้องติดตามค่ะ
ครับ ครับ